สวัสดีครับว้าว วันนี้ GM แจกกล่องสกินฟรี Legend Limited Heroic เพิ่มแบบยกเซิร์ฟ100%กันไปเลย แล้วใครที่คิดว่าไม่ได้รับสกินฟรีสกินใหม่ Baldum แน่ๆ วันนี้พี่ปักมีวิธีแก้แล้วนะครับ หรือว่านี่จะเป็นรูปภาพของฮีโร่ใหม่กันนะ top 10 สกินมิสเตอร์ Aov หลุดออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลุดสกินฮาโลวีนตัวใหม่ถูกยืนยันเป็นที่เรียบร้อย ก่อนที่จะไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ และไปดูกันเลย
Richman Shop บริการเติมเกมออนไลน์ เติมคุ้ม เติมไว ปลอดภัย 100%และยังมีบริการเติมเกม ROV ในราคาถูก เติมเร็ว เติมไว ภายใน 5 นาที แถมปลอดภัยแน่นอน เพราะว่าเขาใช้แค่ตัวเลข Open ID เท่านั้นนะครับ และยังมีผู้ติดตามในไลน์มากกว่า 160,000 คน และมีบริการเติมเกมออนไลน์อื่นๆ อีกมากมาย เพียงแอดไลน์ @richmanshop อย่าลืมใส่แอดนำหน้าหรือว่าคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ หยุดฟังก่อน หมดปัญหาเวลาจะซื้อขาย ID เกม ROV แล้วกลัวโดนโกง ต้องนี่เลย Frong Shop เพจซื้อขาย ID ที่ดีที่สุดในตอนนี้ มี ID ให้เลือกราคาตั้งแต่ 50 บาทเป็นต้นไป ID พร้อมเล่น รูนแน่น ราคาถูก อัปเดต ID ใหม่ทุกวัน และยังมีบริการปั๊ม rank โดยทีมงานมืออาชีพ หากสนใจติดต่อเลยที่เพจ Admin Frong Frong Shop เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่าง
เฮ้ย เอออะตัวอะไรอ่ะ เฮ้ย <laughs> ทุกคนอาจจะสงสัยใช่ไหมฮะว่าจากคลิปนี้เนี่ย ตัวหน้าของน้องเนี่ยคือตัวอะไรกันนะหรือว่าเป็นฮีโร่ใหม่หรือว่าสกินใหม่กันแน่ พี่ปักขอบอกเลยว่าไม่ใช่นะครับ ซึ่งถ้าเรามาดูที่กล่อง 100%ฮีโร่สุดแกร่งราคา 199 คูปอง คลิกมาเนี่ยมันจะเป็นฮีโร่ที่มีชื่อว่าน้องโตโร่นั่นเองนะครับ แน่นอนหาภาพเมื่อกี้เนี่ยไม่ใช่ฮีโร่ใหม่ ใครที่ถามมาเนี่ยกากบาทเติร์ดไปได้เลย และวันนี้นะฮะก็มีกล่องสุ่มใหม่เพิ่มขึ้นมาอีกแล้วนะฮะคือกล่องสุ่มเพื่อลุ้นรับสกินถาวรแต่ไม่ฟรีเริ่มที่ 99 คูปอง ซึ่งกล่องนี้เนี่ยน่าจะซื้อได้แค่กล่องเดียวก็จะมีสกินตามพื้นหลังนะฮะที่โชว์และก็แผ่นแดงเพิ่มเติมมาแต่ไม่มีเพียงแค่นั้นนะฮะยังมีคัมภีร์พิเศษขึ้นมาอีกหนึ่งคัมภีร์นะฮะคือคัมภีร์นางฟ้า5ชิ้นนั่นเองนะฮะเปิดมาที่ราคา 12 คูปองเท่านั้น ก็ตามเลื่อนข้างล่างมาดูนะฮะคัมภีร์นางฟ้าเนี่ยก็จะใช้ในการเล่นกิจกรรมวงเวทแหวนนางฟ้านั่นเองนะครับ ซึ่งวงเวทแหวนนางฟ้า <laughs> นางฟ้าเนี่ยก็จะมีสกินแบบแนวแนวนางฟ้าเยอะแยะมากมายแต่พี่พักบอกเลยนะฮะว่าสกินที่ <laughs> คุ้มที่สุดก็น่าจะเป็นสกิน Extreme ของลอเรียลหรือว่าไม่ก็ Ultimate หรือว่าสกินฮาโลวีนตัวนี้ของลอเรียลนั่นเองนะครับเลื่อนลงมาด้านล่างนี่คืออัตราการแลกเปลี่ยนของแต่ละสกินนะฮะเพราะว่าต้องเอาเหรียญมาแลกนะฮะถ้าใครที่สุ่มและดวงโคตรร้ายๆและไม่ออกสกินเลยเนี่ยลืมพูดไปกิจกรรมนี้นะฮะจะอยู่ตั้งแต่วันที่ 29 วันนี้จนถึงวันที่ 4 มกราคมปีหน้ากันเลย แล้วมันยังมีการันตีนะฮะ1เหรียญสกินนางฟ้าในทุกการเล่น 10 ครั้งหรือว่าใช้คัมภีร์คูปองเนี่ยทั้งหมด 10 คัมภีร์นั่นเองนะครับสกินถาวรมีโอกาสออกที่ 1.16% ตอนนี้นะฮะพี่ปักค่อนข้างที่จะมั่นใจจากคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์ที่ผ่านมาหลายๆคลิปนะฮะว่าพี่ปักครับผมไม่ได้ส่ง skin หรือว่าผมไม่ได้ส่งกล่องขวัญให้ฮาร์ลีควินผมอดได้ skin ใหม่ของน้อง Baldum แน่นอนเลยก่อนอื่นเลยนะฮะพี่พับอยากจะโชว์ภาพนี้นะฮะซึ่งภาพนี้เนี่ยมีความเกี่ยวข้องก็จริงแต่ไม่ได้มากมายเขาอาจจะบอกว่าในวันในข้อ 1 ข้อ 2 ข้อ 3 ข้อ 4 เนี่ยก็จะมีของฟรีมีอะไรมาใหม่ในวันที่ 1 ต้นปีปี 2022 ซึ่งข้อ 4 เนี่ยพี่พักคิดว่าอาจจะแจกท่าเต้นฟรีถาวรหรือเปล่า เพราะว่าข้อ 2 เนี่ยกิจกรรมมันมาแล้วนะในเซิร์ฟไทย ส่วนข้อ 1 เนี่ยก็คือสิ่งที่เรากำลังจะอธิบายดังต่อไปนี้จำได้ไหมฮะตอนคลิปที่พี่ปักบอกว่าแจก skin ฟรี Legend Limited หรือว่า Heroic เพิ่มกันแบบยกเซิร์ฟในส่วนนี้เนี่ยพี่ปักอยากให้เราดูหน้านี้เป็นหลักนะฮะเดี๋ยวพี่ปักให้เราดูรูปแรกก่อนในกิจกรรมหลายๆคลิปที่แล้วเนี่ยที่พี่ปักสอนทำ Baldum เนี่ยตอนแรกเนี่ยมันขาดด้านขวาเนี่ยอีก 8 ชิ้น แต่พอผ่านมาเมื่อวานซืนเนี่ยมันเพิ่มขึ้นว่าขาดด้านขวาเนี่ยอีก 9 ชิ้น เราได้เพิ่มมาจากไหนอีก 1 กล่องนั้นเนี่ยซึ่งถ้าเราดูจากข้อความส่งท้ายปีหรือว่าการเล่นกิจกรรมกติกาเนี่ยมันเขียนว่าในช่วงระยะเวลาตั้งแต่วันที่ 24 หรือว่าถึงก่อนวันที่ 31 ธันวาคมเนี่ยสามารถส่งของขวัญให้เพื่อนสูงสุด 11 คน จากเดิมเนี่ยมันส่งได้แค่ 10 คนนั่นแสดงว่า GM เนี่ยให้กล่องมาเพิ่มอีก 1 กล่องจาก 10 เป็น 11 เพราะว่าอะไรนะเหรอถ้าเรากดมาที่มุมขวาล่างเนี่ยเราจะเห็นนะฮะว่ากล่องที่เราจำเป็นจะต้องได้เนี่ยคือกล่อง skin ใหม่ skin limited Baldum Centaur Warrior นี้นั่นเอง แต่ว่ามันมีเงื่อนไขอยู่ คือเราจะต้องส่งของขวัญให้น้องฮาร์ลีควินใช่ไหมฮะแต่ว่าหลายคนเนี่ยบอกว่าพี่พักครับผมส่งให้ไม่ได้เพราะผมส่งของขวัญให้เพื่อนไปหมดแล้ว แต่ตอนนี้ GM ให้กล่องของขวัญเพิ่มมาแล้วมาส่งให้ฮาร์ลีควินโดยเฉพาะกันเลย แต่ถ้าใครที่ส่งให้ฮาร์ลีควินแล้วมันมีกล่องของขวัญเหลือๆเราก็ส่งให้คนอื่นกันได้นะครับโดยฉะนั้นเนี่ยพี่ปักไม่ค่อยเข้าใจกิจกรรมนี้อยู่ส่วนหนึ่งคือกล่องของขวัญทั้งหมดเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยที่มันให้มาเนี่ยเราสามารถเปิดรับได้ทุกกล่องกล่องละ1 skin ซึ่งแต่ละ skin เนี่ยจะเป็นการสุ่มเลยหรือเปล่า หรือว่าทุกๆกล่องเนี่ยรวมกันเนี่ยจะเปิดรับได้แค่กล่องเดียวเท่านั้น แล้วก็กล่องนั้นเนี่ยก็จะสุ่ม skin อีกว่าจะได้ Legend Limited หรือว่า Heroic แต่ส่วนใดส่วนหนึ่งแล้วเนี่ยจากที่ GM แจกกล่องมาเพิ่มเนี่ยทำให้เราเนี่ยมีโอกาสได้เพิ่มอย่างง่ายๆใน skin Legend อย่างแน่นอนเลยครับ นี่จะเป็นมิสเตอร์ Aov หรือว่า skin ที่ถูกออกแบบจากเวียดนามนั่นเองนะคล้ายๆเซิร์ฟไทย อันดับ 10 เนี่ยก็จะเป็นน้องไบรท์ของเรา นี่อันดับ 9 ของเขาไฮยาเตะโคตรจะเท่เลยและเหมือนตาเดียวด้วยนะฮะ อันดับ8เป็นเอเลนดอร์ทุกคน อันดับ 7 ก็เอเลนดอร์เหมือนกันแต่เหมือนชุดกิโมโนหรือเปล่าตำรวจญี่ปุ่นอะไรแบบเนี้ยอันดับ 6 ก็เป็นไบค์ใครชอบ skin ไหนก็คอมเมนต์กันมาได้นะฮะอันดับ 5 เป็นทูเลนและเดี๋ยวเหมือนว่าเขาจะมาแข่งกับเซิร์ฟไทยหรือว่าเซิร์ฟอื่นๆอีกนะครับอันดับ 4 ก็เอเลนดอร์เหมือนเปลวเพลิงอ่ะทุกคนน็อกวี6เพลิงแล้วอันดับ 3 ก็เอเลนดอร์อีกซึ่งเซิร์ฟเวียดนามเน้นเอเลนดอร์เยอะมากอันดับ 2 ก็เอเลนดอร์แน่นอนฮะว่า skin เหล่านี้มีโอกาสจะเป็นของแท้ของจริงในเซิร์ฟไทยได้นะครับนี่คืออันดับ 1ไฮยาเตะนั่นเองโดยฉะนั้นเนี่ยแต่ละอันดับเนี่ยพี่ปักต้องขอบอกเลยว่ามีโอกาสที่จะเข้าเซิร์ฟไทยเพราะว่ามันจะต้องเข้าการแข่งขันนานาชาติของเซิร์ฟ ROV นั่นเองนะครับใครชอบ skin ไหนก็คอมเมนต์กันมาได้เด้อและไม่มีเพียงแค่นั้นนะฮะนี่คือภาพหลุดที่โจ่งแจ้งอย่างที่สุดคือกำลังจะมี skin ใหม่ของน้องเวอเรสด้านซ้ายกับน้องเออเราด้านขวานั่นเองซึ่งทั้งสองตัวเนี่ยทำให้เราคิดได้อย่างเดียวเลยว่า skin ใหม่เนี่ยเป็นแนวไหนเหรอพี่ปักเลยหาข้อมูลเพิ่มเติมว่าจากเพจนี้นะฮะเขาบอกว่า New Skin เวอเรสกับเออเรากำลังจะมาในไม่ช้านี้ซึ่งเออเราเนี่ยจะเป็น skin ของฮาโลวีนส่วนน้องตัวเวอเรสเนี่ยพี่ปักก็แปลภาษาไม่ถูกเหมือนกันนะฮะว่าเป็น skin อะไรกันแน่แต่พี่ปักไปหารูปหลุดมาได้นะฮะนี่คือ skin ตัวเต็มฮาโลวีนของน้องเออรอที่กำลังจะมาในไม่ช้าหรือว่าเร็วๆนี้แต่มีโอกาสอาจจะมาสิ้นปีหน้า 2022 เลยโดยฉะนั้นเนี่ยฮาโลวีนตัวใหม่กำลังจะมาแล้วนะครับและจากภาพถัดไปนะฮะมีหลายคนส่งมาว่าพี่ปักครับนี่คือ skin ใหม่ของน้องเวอเรสหรือเปล่าจากมุมซ้ายบนเนี่ยพี่ปักคิดว่าน่าจะไม่ใช่นะฮะทุกคนเพราะว่ามันน่าจะเป็น skin ในเซิร์ฟเวอร์อื่นหรือว่าเป็นเกม HOK หรือว่าเกม Mobile Legends หรือเปล่าอันนี้พี่ปักไม่การันตีไม่แน่ใจนะฮะแต่รู้สึกว่านี่จะไม่ใช่ตัวเวอร์เรสนะครับอันนี้การันตีจากพี่ปักเองเลยว่าน่าจะไม่ใช่เวอร์เรสแต่เวอร์เรส skin ใหม่เนี่ยที่กำลังจะมาเนี่ยน่าจะเทน่าดูเลย เพราะว่านี่คือตัวการันตีที่บอกว่า skin ใหม่ที่กำลังจะมามีตัวไหนบ้างเปิดมาที่น้องบัตเตอร์ไฟ SS นี่คือน้องเวอร์เรสของเรานั่นเองนะ S บวกหรือว่า S สีม่วงเนี่ยก็ไม่แน่ใจเหมือนกันต่อไปเนี่ยนี่เราแล้วนี่ยังมีน้องตีมี่กำลังจะมี skin heroic ใหม่นะฮะนี่วอลไฮ นี่นาคอสมึงจะมาใหม่อีกเหรอนี่น้องเตี๋ยวเซียนเนี่ยมีมาแล้วนะฮะ heroic อ่ะต่อไปเนี่ยก็จะเป็นน้องตัวลอเรียวนั่นเองนะครับต่อไปก็จะเป็นทูเลนแต่ทุกอย่างไม่สำคัญเมื่อเทียบตัวสุดท้ายอย่างน้องตัวเทวนาถเพราะว่าอะไรนั่นเหลือที่มุมขวาล่างถ้าเราสังเกตนี่คือรูปหลุดของ skill ใหม่หรือว่า skin ใหม่หรือว่าอะไรใหม่ๆสำหรับน้องเทลอย่างแน่นอนแต่พี่ปังเนี่ยไม่การันตีนะฮะว่ามันเป็นรูปหลุดประเภท skill หรือว่าเป็นประเภทอะไรใหม่ๆแน่นอนหรือว่าไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยเพราะพี่ปังเองก็ไม่ทราบนะครับว่ามันเป็นในส่วนไหนเป็น passive skill หรือว่าเป็นอะไรใหม่เนี่ยใครดูออกหรือว่าใครแปลข้อความด้านล่างถูกเนี่ยในปี 2022 ที่มันเขียนเนี่ยภาษาเวียดนามเนี่ยก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะฮะพี่ปักขอความร่วมมือในส่วนนี้นิดนึงไม่มีเพียงแค่นั้นนะฮะนี่คือรวบยอดของ skin ซ 2022 ที่กำลังจะมาใหม่ ซึ่งด้านบนเนี่ยเราไม่ต้องใส่ใจเราใส่ใจด้านล่างนะเพราะว่าด้านบนเราบอกไปแล้ว ก็จะมีตีมี่น้องเวอร์เรสน้องเออร์เรลแล้วก็ท้ายที่สุดเนี่ยก็จะเป็นน้องบัตเตอร์ไฟที่กำลังจะมาใหม่ระดับ SS หรือว่าน่าจะเป็น Ultimate หรือเปล่าหรือว่า Legend เนี่ยพี่ปักก็ไม่การันตีนะฮะแต่เตรียมคูปองไว้ได้เลย เพราะว่าปีหน้าพี่ปักคิดว่าน่าจะมาแบบจัดเต็มกันแน่นอน และท้ายที่สุดนะฮะพี่ปักขอโชว์ภาพนี้หน่อย หลายคนคอมเมนต์มาถามหลายคลิปมากว่าพี่ปักครับ นี่คือสกินคริซี่ใช่ไหม แล้วกำลังจะมาในเร็วๆนี้หรือเปล่า ตอนนี้เนี่ยไม่มีเพจไหนหรือว่าไม่มีช่องทางไหนยืนยันเลยว่าจะมาเร็วๆนี้หรือเปล่า แต่พี่ปักขอบอกเลยนะฮะว่าน่าจะเป็นสกินของคริซี่สกินใหม่นั่นเองนะครับ แต่จะมาช้าหรือเร็วเนี่ยเราต้องรอคอยนิดนึงนะฮะถ้าใจจริงเนี่ยอยากให้มาแจกด้วยซ้ำเนี่ยในสกินตัวนี้ของคริซี่เนี่ย ดิฉะนั้นเนี่ยคลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะฮะอยากให้ทุกคนเนี่ยมาส่งของขวัญตรงนี้เนี่ยเหมือนพี่ปักขาดอีก 7 ชิ้นใช่ไหมฮะข้อส่งให้ครบๆนะฮะเพราะว่าการที่เราส่งให้เพื่อนเพื่อนอาจจะส่งกลับมาก็ได้ ส่วนการเปิดลุ้นเนี่ยก็จะเปิดในวันที่ 1 เดือน 1 ปีหน้าเลยนะครับ แต่จะเปิดได้กี่กล่องเนี่ยก็รอชมกันหาพี่ปักไม่การันตีแต่อย่างใดเด้อวันนี้ไปแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับทำเสร็จแล้วก็ไปดูเลย ไปแล้วบ๊ายบายครับจุ๊บจุ๊บอย่าลืมไปทำกันด้วยนะฮะเร็วๆด่วนใกล้จะหมดแล้วนะเนี่ย